สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เจียนลูจิ ดอนนารุมม่าผู้รักษาประตูของปารีสแซงต์แชร์แมงและทีมชาติอิตาลีเผยว่าจุดแข็งของเขาคือการจัดการความรู้สึกกดดันได้ดีและมันทำให้เขารู้สึกได้เปรียบมากๆ ดอนนารุมม่าเพิ่งจะคว้ารางวัลยาชินโทฟี่มาหมาดๆเมื่อเดือนที่แล้วด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมสามารถพาทีมเก่าของเขาอย่างเอซีมิลาน กลับมาสู่เวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อีกครั้ง และยิ่งไปกว่านั้นคือการเซฟจุดโทษพาทีมชาติอิตาลีผงาดคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ในวัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น ซึ่งเจ้าตัวได้เผยเคล็ดลับในการมายืนจุดนี้ว่าเขาเป็นคนที่สามารถจัดการกับความรู้สึกกดดันได้ดีและรู้สึกว่านั่นทำให้เขาได้เปรียบ ผมอยากจะเป็นผู้รักษาประตูมาโดยตลอดผมไม่ได้รู้สึกถึงความกดดันและนี่คือจุดแข็งของผม ผมมักจะจัดการมันได้ดีแม้ผมจะอายุน้อยก็ตามและนั่นก็ทำให้ผมได้เปรียบมากๆการเล่นในซานซิโร่ตั้งแต่อายุ สิบหก มันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยแต่ผมพยายามทำใจให้สงบอยู่ตลอด ผมพยายามสร้างความสงบและความเชื่อมั่นให้กับทีมทุกครั้ง ผมเป็นผู้สร้างแรงจูงใจ โอลิวิเย เลตอง ประธานสโมสรลิวยืนยันด้วยตัวเองว่ากำลังเจรจากับฟิออเรนติน่าที่พยายามดึงโชนาตาน อีโกเน่ไปร่วมทีม แนวรุกวัย ยี่สิบสาม มีข่าวกับมั่วมหากาฬตลอดช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาหลังสื่ออิตาลีรายงานว่าฟิออต้องการดึงแข้งฝรั่งเศสไปใช้งานในตลาดช่วงเดือนมกรานี้ ล่าสุดเลตองยืนยันผ่าน อาร์ เอ็ม ซี ว่าทางสโมสรกำลังเจรจากับฟิออเรนติน่าเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการปล่อยอีโกเน่ออกไปหลังได้รับความสนใจจากสโมสรดังของกอโชเซราอย่างมาก อย่างไรก็ตามประธานทีมตราหมาระบุการหารือยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนเพราะทีมยังต้องรอประเมินสถานการณ์ว่าจะพร้อมปล่อยอีโกเน่ออกไปในตลาดหน้าหนาวหรือไม่เพราะหากปล่อยไป ทีมจะต้องมองหาตัวแทนซึ่งอาจเป็นเรื่องที่ยากลำบาก สำหรับอีโกเน่ลงเล่นในซีซั่นนี้ไปแล้ว ยี่สิบสาม เกมพร้อมผลงาน สอง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ ปาโบลองโกเลียประธานสโมสรโอลิมปิกมาเซยังหวังว่าบูบาก้ากาวาร่าจะตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่ กองกลางชาวฝรั่งเศสเหลือสัญญากับโอแอมไปจนถึงช่วงจบฤดูกาลนี้เท่านั้นและช่วงที่ผ่านมาสโมสรดังจากตอนใต้ฝรั่งเศสพยายามต่อสัญญาแต่ยังไม่เป็นผล ทางด้านลองโกเลียให้สัมภาษณ์ผ่านเลกิประบุว่าส่วนตัวยังปรารถนาให้กองกลางวัย ยี่สิบสอง ตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปเพราะถือเป็นนักเตะคนสำคัญของสโมสร มีการพูดคุยกันมานานแล้ว เขาเป็นนักเตะคนสำคัญในการพัฒนาของสโมสร ผมหวังว่าเขาจะตกลงต่อสัญญาออกไป แต่การเจรจาเรื่องนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หลายปีมานี้เราเข้าสู่ยุคฟุตบอลที่นักเตะมีอำนาจมากขึ้นกว่าเดิม พิจารณาถึงแนวคิดที่แตกต่างออกไปสำหรับการหาทางออกในจุดที่ทุกคนรู้สึกว่าพร้อมดำเนินการต่อ การกล่าวเช่นนั้นคือ คุณสามารถต่อรองอย่างเต็มที่ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ไม่มีความเคารพกับฝ่ายอื่น ตอนนี้การเจรจาวางอยู่ตรงกลาง ทุกๆคนก็ทำหน้าที่ของตัวเอง คณะกรรมการด้านวินัยของลีกฝรั่งเศสประกาศตัดแต้มลียงหนึ่งแต้มเพื่อเป็นการลงโทษหลังแฟนบอลก่อเหตุขว้างขวดน้ำใส่ดิมิทรี ปาเยสกองกลางทีมโอลิมปิกมาเซย์จนทำให้ผู้ตัดสินต้องเป่ายกเลิกเกม เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเดือนก่อนนัดที่ลียงเปิดบ้านต้อนรับมาร์เซย์โดยที่เกมดำเนินไปได้แค่ห้านาทีความวุ่นวายก็เกิดขึ้นในจังหวะที่อดีตดาวเตะทีมเวสต์แฮมเดินไปที่มุมธงเตรียมเล่นลูกเตะมุมแต่ถูกกองเชียร์เจ้าถิ่นขว้างขวดน้ำเข้ามากระทบใบหน้าจนเจ้าตัวล้มฟุบ ด้วยเหตุนี้กองกลางวัยสามสิบสี่จึงถูกหามลงเปออกจากสนามแม้เขาจะลุกขึ้นยืนได้ในท้ายที่สุดผู้ตัดสินก็สั่งให้เกมหยุดชะงักชั่วคราวโดยขุนพลทั้งสองฝ่ายถูกสั่งให้เดินลงอุโมงค์เพื่อไปเคลียร์สถานการณ์ให้เรียบร้อย ขณะเดียวกันมีการเปิดเผยว่า แฟนบอลตัวแสบถูกจับกุมด้วยหลังจากนักเตะพากันกลับสู่สนามเพื่ออบอุ่นร่างกายเพื่อเตรียมฟาดแข่งกันใหม่ปรากฏว่าทีมเยือนไม่ยอมออกจากห้องแต่งตัวหลังจากเกมหยุดไปนานสองชั่วโมงผู้ตัดสินก็ประกาศยกเลิกในที่สุดและวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมาก็มีการประกาศบทลงโทษลียงออกมา นอกจากจะถูกหักหนึ่งแต้มแล้วลียงต้องเตะใหม่แบบสนามปิดกับมาร์เซย์โดยที่ห้ามไม่ให้มีแฟนบอลเข้าชมเกมแต่ยังไม่มีวันกำหนดว่าจะฟาดแข่งกันวันไหน ทั้งนี้ในเกมที่มาร์เซย์บุกไปเยือนนีสเมื่อเดือนสิงหาคมปาเยสก็ถูกขว้างขวดน้ำเข้าใส่มาแล้วรอบหนึ่งจนส่งผลให้แฟนบอลกู่กันลงไปในสนาม